ขอกราบหัวใจนะฮะของทุกๆคนเลยค่ะโดยเฉพาะคนในวงการบันเทิงทุกแขนงนะที่ร่วมมือและช่วยกันพี่น้องผู้ประสบภัยนะคะอุทกภัยทางภาคเหนือนั่นก็คือจังหวัดเชียงรายนั่นเองค่ะดาราลงพื้นที่ไปเยอะมากนะรวมไปถึงดาราคนบันเทิงช่วยกันนะฮะสมทบทุนโอนเงินให้กับมูลนิธิต่างๆนี่แหละค่ะเราเห็นน้ำใจของคนในวงการบันเทิงหลายๆคนบอกว่าโอ้วงการบันเทิงไร้สาระเต้นกินรำกินแต่ขอชื่นชมหัวใจของคนในวงการบันเทิงเลยค่ะคุณผู้ชมอย่างที่บอกนะทุกปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุทกภัยต่างๆปัญหาภัยพิบัติต่างๆที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่เนี่ยพี่น้องนะฮะดาราในวงการเราๆเนี่ยก็มักจะเป็นกระบอกเสียงมักจะเขาเรียกว่าช่วยเหลือเป็นอันดับต้นๆเป็นอันดับแรกๆนะฮะซึ่งต้องบอกแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าดาราหลากหลายคนเนี่ยเขาทำด้วยหัวใจจริงๆงานมูลนิธิต่างๆเนี่ยนะดารานักแสดงก็เข้าไปร่วมอยู่ในมูลนิธิด้วยหรือเรียกว่าจิตอาสาทำงานโดยไม่ได้หวังผลตอบแทนใดๆเงินเดือนไม่ได้มีนะมูลนิธิบางมูลนิธิเนี่ยไม่มีเงินเดือน ที่สำคัญไปมากกว่านั้นค่ะคุณผู้ชมคะอย่างที่บอกว่าบางคนนอกจากลงพื้นที่บางคนนอกจากทำงานมูลนิธิต่างๆแล้วบางคนเนี่ยนะก็ใช้กำลังทรัพย์ของตัวเองในการเดินทางไปด้วยซ้ำในการช่วยเหลือบางคนก็ใช้กำลังทรัพย์ของตัวเองบางคนใช้กำลังทรัพย์จากพ่อแม่พี่น้องนะฮะหรือว่าคนที่ร่วมมือกันโอ้มวลน้ำมันเยอะมากๆจริงๆชาวจังหวัดเชียงรายค่ะคุณผู้ชมคะเราทราบข่าวกันดีแหละนะว่าคนจังหวัดเชียงรายแม่สายและพื้นที่ใกล้เคียงหลากหลายพื้นที่เลยก็กลายเป็นผู้ประสบภัยในทันทีค่ะน้ำป่า มันไหลหลากมาเยอะมากๆจริงๆไม่ใช่แค่น้ำป่าอย่างเดียวเป็นดินโคลนเลยนะคุณผู้ชมคือหลังจากที่ปริมาณน้ำลดแล้วเนี่ยโคลนเยอะมากคือบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยเราจะเห็นคุ้นหน้าคุ้นตากันเหล่าดารานักแสดงเนี่ยนะลงพื้นที่แต่จริงๆแล้วต้องกราบหัวใจพี่ๆมูลนิธิทุกๆคนที่ไม่ได้มีชื่อเสียงไม่ได้โด่งดังแต่เขาก็ลงพื้นที่เขาทำกันจริงๆนะบางภาพสื่ออาจจะไม่เห็นบางภาพสื่ออาจจะไม่ได้ถ่ายมาแต่เขาลงพื้นที่จริงๆคือต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยพี่ๆเจ้าหน้าที่มูลนิธิต่างๆทุกมูลนิธินะร่วมช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่ทหารนะฮะลงพื้นที่ตำรวจพี่น้องประชาชนนะฮะทุกๆคนเรียกว่าร่วมมือกันร่วมใจกันในการทำงานในครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะและทำงานเร่งกับเวลา เวลาเพราะว่ามวลน้ำเนี่ยมันไหลมาไม่ขาดสายและฝนก็ยังคงตกอย่างต่อเนื่องนะฮะขอชื่นชมหัวใจเลยอย่างคุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเธอท้อง6 เดือนนะแต่แม่เนี่ยก็ลงพื้นที่คุณผู้ชมดูผู้หญิงท้อง6 เดือนคนนี้ค่ะอุ้มท้องไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยลงน้ำขึ้นเรือขึ้นรถเดินทางอยู่อย่างนี้ตลอดย้ำผู้หญิงท้อง6 เดือนมีคนถามว่าแล้วคุณบุ๋มทำไมไม่สั่งการอยู่ที่องค์กรทำดีล่ะอยู่ที่กรุงเทพล่ะแล้วก็สั่งการไปว่าคนต้องการอะไรคนขาดเหลืออะไรคุณบุ๋มปนัดดาพูดมาคำหนึ่งค่ะคุณผู้ชมคะถ้าบุ๋มสั่งการอยู่กรุงเทพเนี่ยบุ๋มไม่รู้ว่าหน้างานเนี่ยในพื้นที่เขาต้องการอะไรบ้างแล้วในหน้างานมันขาดเหลืออะไรบุ๋มจะได้จัดการแล้วก็ manage ได้เลยว่าต้องทำอะไรขอความร่วมมือขอความช่วยเหลืออะไรบ้างอันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆองค์กรทำดีค่ะถือว่าเป็นองค์กรที่ ไม่แสวงผลกำไรใดๆทั้งสิ้นเป็นองค์กรที่ทำแล้วเราเห็นภาพชัดมากนะคุณผู้ชมโดยเฉพาะน้ำท่วมที่เชียงรายเนี่ยองค์กรทำดีเนี่ยไปเป็นอันดับต้นๆเลยเป็นอันดับแรกๆลงพื้นที่ช่วยเหลือแรกๆเลยต้องการอะไรขาดอะไรนะฮะองค์กรทำดีกระจายข่าวไปโพสต์ไปเหล่าดารานักแสดงค่ะก็ร่วมกันโอนเงินนะฮะช่วยเหลือบางคนเนี่ยไม่ออกนามไม่เปิดเผยชื่อบางคนก็มีการออกนามเปิดเผยชื่อต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยการเปิดเผยชื่อไม่เปิดเผยชื่อไม่ใช่สิ่งที่สำคัญคนที่เขาคิดที่จะบริจาคแล้วเนี่ยนะฮะเขาตั้งใจในการที่จะช่วยเหลือจริงๆเงิน5 บาท10 บาท100 บาท 1,000 บาท 10,000 บาทแสนบาทหรือล้านบาทคือเงินเหมือนกัน ทานน้ำใจหลั่งไหลไปอย่าไปเปรียบเทียบกันนะว่าคนนี้โอนเยอะดาราคนนี้โอนน้อยอย่าไปเปรียบเทียบเพราะทุกคนเนี่ยนะฮะผู้ชมขาตั้งใจช่วยกันจะโอนมากโอนน้อยไม่ใช่สิ่งที่สำคัญและคุณจะรู้ได้ยังไงว่าบางคนที่โอนแล้วเนี่ยเขาโอนให้กับมูลนิธิอื่นๆด้วยมันก็เลยเป็นการกระจายนะฮะกำลังทรัพย์ในการช่วยเหลือออกไปหลายๆมูลนิธิหรือบางคนเนี่ยโอนตุ้มเดียวเลยอ่ะก็เขาคือศรัทธาในมูลนิธิแต่ละมูลนิธิที่เขาเห็นผลเห็นภาพนะฮะรวมไปถึงค่ะคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์คุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์คู่นี้ก็ลงพื้นที่จริงๆนะฮะเราเห็นภาพเลยว่ามีเรือร่มด้วยนะฮะก็รอดปลอดภัยก็เป็นกำลังใจให้ด้วยพี่เล็กฝันดีฝันเด่นนะฮะก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่ลงพื้นที่จริงๆจังๆพี่เปิ้ลนาคอนศิราชัยค่ะก็นักเจ็ตสกีเนี่ยแหละก็ขี่เจ็ตสกีก็ไปช่วยเหลือคุณอ้ำอธิชาติเนี่ยตามภาพเลยคุณผู้ชมหรือแม้แต่คุณแท็กพระรันยูนะฮะคุณก้องห้วยไร่ค่ะก็ลงพื้นที่นะฮะในทุกพื้นที่ที่เกิดขึ้นถึงต้องบอกว่านี่แหละคือเหล่าดารานักแสดงคือเหล่าคนในวงการบันเทิงที่ช่วยเหลือกัน และอีกหลากหลายท่านขอกราบหัวใจด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นขออนุญาตนะฮะไม่เอ่ยชื่อละกันเพราะว่าดาราเยอะมากๆจริงๆนะคุณผู้ชมถ้าพูดไปเนี่ยไม่หมดแต่อยากจะบอกว่า การทำบุญหรือการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคือสิ่งที่สำคัญมากๆถ้าเราคิดที่จะช่วยเหลือนะฮะจำนวนเงินไม่ใช่สิ่งที่สำคัญถ้าเราไม่มีแรงในการลงพื้นที่เรามีกำลังทรัพย์นะฮะไม่ต้องเยอะก็คือร่วมกันทำให้สถานการณ์หรือเหตุการณ์มันทุเราเบาบางลงไปภัยธรรมชาติเราห้ามกันไม่ได้แต่สิ่งหนึ่งหลังจากน้ำลดแล้วคือการฟื้นฟูอีกคุณผู้ชมโรงเรียนต่างๆนะฮะบรรดาโรงเรียนบรรดาสถานที่ต่างๆเนี่ยได้รับผลกระทบกันทั้งสิ้นนอกจากจังหวัดเชียงรายแล้วนะคะคุณผู้ชมขาตอนนี้จับจ้องจับตามองไปที่แม่น้ำโขงล้นตลิ่งอีกแล้วค่ะนั่นก็คือจังหวัดหนองคายนะตอนนี้ก็ถูกน้ำท่วมรวมไปถึงจังหวัดใกล้เคียงอย่างนครพนมนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ถูกประสบปัญหานะฮะเอาเป็นว่าค่ะคนไทยไม่ทิ้งกันคนไทยช่วยเหลือกันขอกราบหัวใจนะฮะคนที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทุกๆคนโดยเฉพาะคนในวงการบันเทิงค่ะ